หนึ่งสองสาม b
B
a
bat G
U ออกเสียงอ่ะใช่ไหม g
G
an
อัน การ
เยี่ยม f
เปิด อี
fin สุดยอด h
N
O อะไรลูก
อ
เออ
H ot hot
ตัว B อย่าลืมนะ หุบปากเลยใช่ไหมอ่ะ w
W A
wet เก่งมาก k
K
r
W
at
S W
ถูก อ่ะต่อ g
L
l s
Glass
glass กลกล glass ต่อไปค่ะ
เกล
g r ตัว R เสียงใหม่
ก
r อ่ะ
ก
g
ว
r s grass n g ออกเสียงงอ่ะ s
อิง
ing
สิง
ต่อไปค่ะ
เพ
b
เบ แอ
งึก
นค แดง
เยี่ยม ต่อไปอ่านถึงตัวนี้แล้วจบด้วยตัวนี้ใช่ไหม the
The S
ถูก
D
แล้วจบด้วยนี้ desk อ่ะ เอาใหม่ดิ desk ต่อไปค่ะ เหมือนกัน ตัวนี้อ่านจบถึงตรงนี้แล้วออกเสียงตัวนี้อ่ะ k
H
m
Camp
เยี่ยม
P P R Park
อืม
M S Mat
mask ออกเสียง S ด้วยค่ะ mask ต่อไป k
K
a
A
cat แล้วจบด้วย
Catch
เอ้ย สุดยอด สุดยอด catch ต่อไป sh
H I
ไม่ไอสิลูก
K E sheep
ship
Ship
ต่อไป
S W I
swim
S W M Swim
อืม
S P W
ing
In
spring สุดยอดน้องปาง ต่อไป
P
b a
S Back P H
ไม่ไม่ C K เอาเสียง k p
P
a k pack รวมเป็น
Pack
backpack เดี๋ยวมา
Backpack
มาปางอันนี้อ่านว่าอะไรนะ backpack ต่อไปค่ะ k
K
it
In
ไม่ไม่ in k it
K E
kit ต่อไป
Ch
ch
N Chen
อืม ต่อไป
Kitchen.
kitchen.